That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Nubia Redmagic 5S นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Free Fire ให้ดูนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่า feeling ในการเล่นของเขาเนี่ยจะทำออกมาได้สุดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Shoulder Trigger หรือว่าตัวปุ่ม แอล อาร์ ตรงนี้นะครับจะช่วยผมทำให้เล่นเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะก็โอเค ส่วนเกม Rov แล้วก็ พับ จี ผม test ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวอัตราการ refresh rate หน้าจอผมก็จะปรับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็คือเขาปรับได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ แต่ว่าเรามาเลือกปรับตามการใช้งานของเราได้นะครับ จะเอา หกสิบ เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยก็มาเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะปรับสุดเนาะก็โอเคสำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็จะมี สอง แบบก็จะเข้าตามแอปปกติแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ หรือว่าตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้เปิดเป็นแบบเอ้ยโหมดเกมดีกว่านะครับ โอ้โหเสียงกระหึ่มมาก เพราะว่าโหมดเกมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแบบโฟกัสมาที่การเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ เราจะกลับไปหน้า Home แอปรวมปกติเนี่ยไม่ได้เนาะก็คือเขาจะป้องกันนะครับ ไม่ให้แบบเวลาเราเล่นมันๆ กดปุ่มมันๆ แล้วเอ้ยมือเผลอไปโดนเข้าไปหน้าหลักเงี้ยครับ อันนั้นก็จะทำให้เสียจังหวะเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะป้องกันไว้นะครับ ก็จะมีอ่าเปิดพัดลมนะครับบล็อก Messenger ตรงนี้ก็จะดูว่าเราเล่นแค่ไหนอย่างเงี้ยครับผมดูการเล่นของเราแล้วก็แถบตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวปุ่มบันทึกหน้าจอไอตัว สี่ ดี Shock ตรงนี้ครับจะรองรับเฉพาะเกมเนาะก็คือ พับ จี เนี่ยได้แน่นอนแต่ว่า Free Fire ยังไม่รองรับนะครับ Shoulder Trigger เราต้องเข้าเกมก่อนนะครับ ถึงว่าจะถึงจะตั้งค่าได้เนาะก็โอเคผมเข้าเลยนะครับ ตัวเสียงผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงที่แบบเอ้ยเข้าเกมได้ค่อยเปิดเนาะเพราะว่ามันผมเจอลิขสิทธิ์นะครับ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ Free Fire รอบหนึ่งแต่ว่าเจอเสียงดนตรีมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยแบบอ่ะทำใหม่ดีกว่า ก็โหลดเข้าเกมแบบเร็วมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลไปครับผม การแสดงผลนะครับ ตัวหน้าจอของเขาเนี่ย หกจุดหกห้า นะครับ เป็นอัตราส่วนที่แบบน้ำหนักกำลังพอดีมือเหมาะต่อการที่แบบเล่นเกมมากๆครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบจอเต็มจอติ่งเหมือนปัจจุบัน แต่ว่าเนี่ยอัตราส่วนแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอัตราส่วนที่เหมาะต่อการเล่นเกมเนาะ ก็คือเว้นตรงขอบไว้นิดนึงนะครับ เผื่อมือเราจะสัมผัสเนี่ยจะได้แบบเฮ้ยไม่ไม่ให้รู้สึกว่ามันมันติดยากอย่างเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยกำลังพอดีเลย ตัวตั้งค่าของเขานะครับ Snapdragon แปดหกห้า ครับ ปรับสุดได้ทุกอย่างครับผม ก็โอเค ก็เล่นเป็นทีมแล้วกันแชวบโอเคครับผม ตัวปุ่ม Shoulder Trigger นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นปุ่ม แอล อาร์ เนาะ ก็เราลากมาวางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการให้มันใช้สัมผัสนะครับ ก็ลากมาวางได้เลยได้เลย ก็ผมทำไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับตัว Nubia Redmagic 5S นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่ราคาแบบ ประมาณไม่ไม่เกิน สองหมื่น นะครับ แต่ว่าสเปคอะไรต่างๆเนี่ย โอ้โห ให้มาแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆครับ แรม แปด แต่ว่าชนิดของแรมเนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า อย่างเงี้ยครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่ว่าเป็น ยู เอส เอฟ สามจุดหนึ่ง เงี้ยครับ อ่านเขียนนี่โคตรเร็วเลย และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ไอ้เรื่องระบบระบายความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็แน่นอนครับ เขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว เขามีพัดลมเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือในเรื่องตัวแบตเตอรี่ครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่เราหมดใช่ไหมครับ เราชาร์จปกติแบนทั่วไปเนี่ย สมมุติว่าได้ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยเขาก็จะค่อยๆแบบเข้าแล้วใช่ไหมครับ ตืดๆเข้า แต่ว่าตัวนี้ครับ เข้าแบบไม่มียั้งเลยครับ ก็คือช่วงเปอร์เซ็นต์ที่ เก้าสิบ จนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งร้อย นี่ โอ้โห ปื๊ดแป๊บเดียวเต็มเลยครับ แต่ว่าตัวนี้เวลาเราเสียบสายชาร์จนะครับ มันก็จะมี พัดลมเนาะ พัดลมเขาก็จะทำงานนะครับ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าอึดพอสมควร แล้วก็ตัว ยู เอส บี ของเขานะครับ เป็น Type C ยังไม่พอครับ เป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ด้วยครับ เพราะว่าปกติมือถือที่ ให้มาทั่วไปเป็น Type C ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยเนาะ ถ้าคนที่แบบโอนถ่ายข้อมูลบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะรู้ก็คือเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง เงี้ยครับ การเขียนการอ่านอะไรเงี้ยมันมันก็จะต่างกันนะครับ เวลาโอนไฟล์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับรองรับ ห้าจี ครับผม แล้วก็ Wi-Fi รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ห้าจี ก็เป็นแบบ Dual Band เลยนะครับ ในไทยก็ใส่ได้หมด และสิ่งหนึ่งที่แบบเด็ดๆเลยก็คือในเรื่องของการจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จับได้ดีและก็นิ่งมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่าเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่า ตัวตำแหน่งของเสาสัญญาณเขาเนี่ยมีมาให้ถึง เจ็ด จุดเลยนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครับ โอ้ให้มาแบบเยอะแล้วก็แบบแน่นๆมากๆเลยนะครับ นะครับ ขอบขอบพวกนี้ครับผม ก็โอเค น่าจะเปิดเสียงได้แล้วเนาะ อ่าผมเปิดนิดนึงแล้วกัน นี่ครับภาพ นิ่งลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วครับ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยครับ แบบตัวกราฟิกนะครับ อยากให้เห็นตรงรายละเอียดข้างล่างครับ ปกติเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแบบเออยังไม่ได้เป็นรูปร่างใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่งโดดลงมาแล้วเอ้ยเห็นเป็นรูปร่างเป็นบ้านเป็นต้นไม้อะไรนะครับ กราฟิกก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับ ได้ดีได้สวยอ่ะผมเลิกติดตาม เดี๋ยวผมลองคุมร่มเองบ้าง ผมเล่นก่อนหน้านี้ผมแบบเล่นเป็นตัว ตัว map ทะเลทรายครับ สงสัยตรงนั้นเขามีเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าปกติผมก็ เล่นตรง map เนี่ยปกติทั่วไปเขาเขาก็ไม่มีนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห โอ้ยตาย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดมาตอนโดดเสร็จเลยแล้วกันเนาะ โอ้โห กำลังลงครับ ตายเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตัดกลับมาครับผม ขออนุญาตแก้ตัวอีกสักเกมหนึ่งนะครับ <laughs> เมื่อกี้โดดลงไป โอ้โห โดนเขา จัดการให้ อันนี้ผมตั้งเป็นซูมไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ ปุ๊บ ยิง ปุ๊บ เล็ง ยิง อย่างเงี้ยครับ อื้อหือ ผมว่ามัน มัน มัน ผมได้ลองสัมผัสแล้วนะครับ ทั้ง พับจี ทั้ง Free Fire เนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะเก่งขึ้นนะครับ แค่มีความรู้สึกนะครับ ว่าจะเก่งขึ้น ไม่ใช่เก่งขึ้นนะครับ ก็ผมว่ามัน มันทำให้คนที่แบบ เออ เวลาปกติถ้าจะเล่นแบบโปโปใช่ไหมครับ ผมสังเกตเห็นเขาก็จะเล่นสี่นิ้วเนาะ แต่ว่าตัวผมเองอ่ะไม่ ไม่ ไม่ถนัดเลยนะครับ ถ้าจะมาแบบจิ้มๆแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เอ้ย เราแบบ ด้านบนอย่างเงี้ยครับ อ่า เวลาเราซูมแบบนี้เขาก็จะเล็งเป้าให้เราเองใช่ไหมครับ เออ อันนี้มันก็จะทำแบบให้เราสะดวกเนาะ เราก็ control ไปยิงตุ้มอย่างเงี้ยครับ อื้อหือ อ่ะ ลองดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไง กราฟิกโดยรวมสวยครับ ความร้อนนะครับ ถามว่าความร้อนมีไหม ความร้อนมีนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้ร้อนจีนะครับ เพราะว่าตัวระบบ ระบายความร้อนของเขาอะครับ ก็คือเขาทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ว่าเขาก็จะอยู่ในแบบอุ่นๆมือเนาะ แต่ว่าไม่ได้แบบ เฮ้ยร้อนไปจีเลย อุณหภูมิของเขาอะครับ จะนิ่งแล้วก็แบบคงที่มากๆครับ ต้องใช้นี้ครับ เร่ง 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 ยิง เปลี่ยนชุบ ยิง อย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะโปรขึ้น ไปเราไปหาเพื่อนดีกว่า เราพร้อมแล้ว ก็เปลี่ยนปืนแล้วกัน เอาเพื่อนน็อก ไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อน รอแป๊บเพื่อน รอแป๊บ รอแป๊บ ใจเย็น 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 ตายแล้วเหรอ ต้องค่อยๆไปครับ แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้ อยู่ไหนนอ เสียงรถฉุกเฉินวิ่งผ่านครับ <laughs> อัดคลิป ถ้าผมอัดคลิปตอนกลางวันก็จะประมาณนี้ครับ จะมีเสียงวิ่งผ่านเนาะ เพราะว่า ตัวห้องที่ถ่ายไม่ ไม่ค่อยได้เก็บเสียงดีสักเท่าไหร่ ส่วนมากผมก็จะชอบถ่ายตอนกลางคืน สัก สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มเงี้ย อ่า อันนั้นเสียงเงียบดีมากๆเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมแบบมันผิดแผนครับ ก็คือเมื่อคืนผมถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัว ที่ผมลงไปติดลิขสิทธิ์ครับ ก็เลยต้องแบบ เออ มาถ่ายใหม่ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคลิปลง ว้าว ของเพียบเลย อ่า นั่งเก๋ๆหน่อยครับ เนี่ยครับ ดูกราฟิกนะครับ พวกบ้าน พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอ้โห แบบดู ดูสวยดีมากๆครับ นี่ น้องแมวผม โอเค ตอนนี้เหลือเราคนเดียวใช่ไหมเนี่ย เพื่อนไปไหนหมดละ ข้างบนคืออะไร ข้างบนคืออะไรเราไม่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูครับ ว้าว อ๋อ แสดงว่าโปรเขาตายแน่เลยใช่ไหม อ่า คนที่แบบเติมแน่นอนเลย ก็มีความลื่นไหล มีความ smooth ครับ ตัวกราฟิกเนี่ยก็การแสดงผลก็ทำออกมาได้สวยครับ สีสันสดใสดี เพราะว่าตัวนี้เนี่ยภายในจอเป็น AMOLED นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี เนาะ ในส่วนของตัวอัตราการ refresh rate ก็ปรับได้สุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับ ส่วนตัว sampling rate หรือว่า feeling ในการทัชนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เลย ก็คือสุดทุกอย่างครับ ไปไหนหมดละ โดยรวมสำหรับตัวผมเองแล้วสบายสบายครับ ก็น่าจะพอรู้เรื่องรู้อาการเนาะ เดี๋ยวเวลามันจะยาวจนเกินไปนะครับ ซูมยิ่งประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าตัวผมได้ลองเล่น โอ้โห เอ้า ไม่ทันเขาครับผม มัวแต่โม้ก็โอเคครับ พอรู้เรื่องรู้อาการนะครับสำหรับตัว Nubia REDMAGIC เล่นเกม Free Fire นะครับ ก็ทำออกมาได้ได้ได้แบบดีแล้วก็สุดจริงๆครับ เพราะว่านี่คือ feeling ในการที่แบบ เฮ้ย ผมได้ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อการเล่นเกมเนี่ย มาเล่นเกมนะครับ ก็คือตัวเครื่องเขาออกแบบมาให้เหมาะต่อการเล่นเกมอยู่แล้วครับ ทั้งในเรื่องของตัวระบบระบายความร้อน ในเรื่องของตัวชาร์จ ตัวการถือ feeling ในการถือ รวมถึงการสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ข้อมูลนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ